วันนี้เราจะอบด้วยเตาถ่าน เตาถ่านธรรมชาติมาก ใช้ถ่านอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ วางทับ ลงไปในเตาถ่าน หาฝาปิดนะคะ ที่ครอบฝาหม้ออะไรก็ได้ที่มันปิด ก็จะประมาณสัก 15 นาที สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้คุณครูจะพาทำเบเกอรี่อย่างง่ายนะคะ ก็คือพิซซ่ากระทะ ไม่ต้องอาศัยเตาอบนะคะทำแบบบ้านๆ สำหรับนักเรียนม.3 นะคะ ขั้นตอนแรก ก็คือ ไข่ไก่เบอร์2นะคะ1ฟอง แล้วก็ ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ3ช้อนแกงโอ้ผิดว่าถูก <laughs> 3ช้อนแกง ช้อนตวงก็ไม่ต้องวันนี้นะเอาช้อนแกงว่าตวงเอา กะพูน ใส่ลงไปเลย โอเคเสร็จ ตีให้เข้ากัน ด้วยตะกร้อมือหรือจะใช้ช้อนก็ได้ถ้าไม่มีตะกร้อมือนะ ตอนนี้ถ้าใครชอบ หวานก็อาจจะเติมน้ำตาลลงไปสัก ครึ่งช้อนแกงนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ เติมได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ11ช้อนแกง เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆนั้นคุณครูจะ แปะไว้ให้นะคะ เรียนไปทำทานที่บ้านง่ายๆสบายๆ ก็ไม่ต้อง คิดมากนะคะตักไป11ช้อน พูนๆนะ2 3 11ช้อนแกงนะคะ ใช้ช้อนแกง ไม่ต้องใช้ อย่างอื่น ต่อมาก็ ใส่ผงฟูใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ บังเอิญว่าที่บ้านครูมีก็เลยจะ ใช้นะคะ นิดนึงไม่เยอะ ปลายช้อนแกง ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะก็ รสชาติมันจะเปลี่ยนนะใส่นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ คนด้วยตะกร้อมือต่อไปหรือจะใช้มือนวดก็ได้นะคะไม่ต้องใช้ตะกร้อก็ได้ คน ถ้า มันเหลวเติมแป้งได้ ถ้ามันแห้งเกินนะคะ ก็เติมโยเกิร์ตได้นะ ประมาณนี้ ส่วนผสมนี้ครูจะใช้น้ำตาลเพราะครูชอบหวานชีวิตครูต้องหวานนิดนึง เติมลงไปนิดนึง ให้แป้งพิซซ่ามีความหวาน ใส่เกลือ จะใส่เกลือก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ ชีสที่เรานำมาทำหน้าปะหน้าโปะหน้ามันก็จะมีรสชาติที่เค็ม ถ้าชอบรสชาติที่เค็มก็เติมเกลือลงไปนิดนึง แต่ครูจะอาศัย ชีสนะคะ ชีสมันจะมีความเค็มในตัวของมันอยู่แล้ว ก็เคาะ ออกจากอันนี้นะ เมื่อคนให้เข้ากันนะคะ ก็จะ ใช้น้ำมันพืชทามือ เพื่อจะนวดต่อ ถ้าไม่ใช้น้ำมันพืชมันจะติดมือ เพราะว่าในส่วนผสมของแป้งเนี้ยมันไม่มี ไขมันนะคะ แป้งพิซซ่า นวดต่อนิดนึง นวดเบาๆ เสร็จแล้วนะให้มันได้ที่แค่นี้ ต่อไปเราจะนำลงกระทะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้น้ำมันพืชหรือเนยทาในกระทะ จะใช้เนยก็ได้ค่ะจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ ถ้าเนยมันก็จะได้ความหอมกลิ่นเนย ทาก้นกระทะ ใครไม่มีเนยที่บ้านก็ใช้น้ำมันพืชได้นะคะ ทา ให้มันทั่วๆ ขอบๆรอบๆ เพื่อไม่ให้แป้งติดกับกระทะ ที่ทาแล้วก็ช่วย เรื่องของกลิ่นรสชาติของพิซซ่า ด้วย นำแป้งที่เรา นวดไว้แล้วนะคะ มาแผ่ ค่อยๆแผ่ ให้บางๆนะคะให้มันเต็มก้นกระทะเนี่ยแผ่ออก คลึงบางๆให้เท่าๆกัน พยายามดึงออกข้าง ใช้มือ รีด ให้แป้งบางๆเต็มก้นกระทะให้มันได้ลักษณะกลมๆ ตามรูปก้นกระทะหรือ เราจะใช้รูปแบบไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกลมก็ได้แล้วแต่ชอบ อาจจะขึ้นขอบ ถ้าใครชอบทำให้มันเป็นขอบนะ จะขอบก็ได้จะไม่ขอบก็ได้ เพราะมันเป็นพิซซ่าโฮมเมด เอ๊ะโฮมเมดหรือโฮมเมด <laughs> อ่านว่ายังไงก็ได้ใช่ไหม
โฮมเมดโฮมเมด
โฮมเมดโอ้ยขอโทษพูดผิด <laughs> โฮมเมด มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าต้องบอกพูดว่าโฮมเมด โฮมเมด เมื่อ เกลี่ยให้มันทั่วๆก้นกระทะแบบนี้แล้วนะคะก็ใช้ต่อไป เมื่อเกลี่ยแป้ง ทั่วก้นกระทะแล้วนะคะใช้ส้อม จิ้มจิ้มลง นิดหนึ่งนะคะ ให้แป้งมันเป็นรูๆทั่วๆทั่วๆแผ่นแป้งนี้นะคะ แล้วเราจะใส่ซอสมะเขือเทศ เราจะใช้ ซอสมะเขือเทศ ทา ในแป้ง หรือ ถ้าชอบเผ็ดใช้ซอสพริกได้ แต่ครูไม่ชอบเผ็ด มาก ก็เลยจะใช้ซอสมะเขือเทศ พอประมาณพอให้มันทั่ว เพราะเรายังมีเครื่อง ปรุงอีกเยอะท็อปปิ้งเราเหลือเยอะ ทา ทั่วๆใช้ช้อนแตะ ทั่วๆได้แล้วนะคะต่อขั้นตอนต่อไปอีกนะคะ เราจะใช้ มายองเนส ทาต่อไปใช้มายองเนส ลงไปอีกชั้นหนึ่งทาอีกชั้นหนึ่ง ชอบเยอะใส่เยอะแต่อย่าให้มันล้นก็แล้วกันเนี่ย ก็พอประมาณ อร่อยอร่อยนี่แหละ ก็ทำเหมือนกันกับซอสมะเขือเทศนะคะ เกลี่ยให้มัน มีทุกส่วนของแป้ง เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ให้มันเต็มแผ่นแป้งว่างั้นเถอะ ความอร่อยมันเริ่มจะมาแล้วได้กลิ่นละ ขั้นตอนต่อไป ใช้ เครื่อง พวก ไส้กรอก ไส้กรอกลงไปก่อนอันดับแรกใครชอบ ไส้กรอกก็ได้ ชอบ แฮมก็ได้นะฮะแล้วแต่ อันนี้ชอบไส้กรอกดีเนาะ ใส่หนาๆเพราะเราทำกินเอง ของที่เหลือก็ครั้งต่อไปเราก็ทำได้อีกเพราะมันง่าย สะดวกไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่ต้องใช้เครื่องตีแป้งให้ยุ่งยาก ทำขายก็น่าจะได้นะ ใส่โบโลน่า หมู วันนี้ครูใส่ที่มีพริก เพราะว่าไปซื้อมาแล้วมันดูไม่ดีมันเลยได้พริกมาด้วย ก็ได้รสชาติอีกนะ ใส่พริกลงไปด้วย โบโลน่าพริก จะได้ มีความซ่าเผ็ดๆนิดนึง ถ้าชอบ หอมหัวใหญ่ก็ใส่ได้นะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่ลงไปบ้านครูชอบหอมหัวใหญ่นิดนึง ใส่มะเขือเทศ เพิ่มสีสัน มีก็ใส่นะ เราจะปิดด้วย ชีส ชีสที่เป็นเส้นๆนะ พระเอกของ พิซซ่ามันก็คือชีสนั่นเอง ถ้าไม่มีชีส มันก็จะไม่เป็นพิซซ่า ความอร่อยมันจะอยู่ที่เจ้าตัวชีสนี่แหละ ใส่เยอะอร่อยเยอะ เหมือนผงชูรสกับส้มตำ ผงชูรสใส่ส้มตำก็ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย ชีสก็เหมือนกันกับพิซซ่าก็เหมือนกันใส่เยอะก็อร่อย ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย แต่ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอ้วนต้องระวัง ประมาณนี้นะ วันนี้เราจะอบด้วยเตาถ่าน เตาถ่านธรรมชาติมาก ใช้ถ่านอย่าใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟอ่อนๆวางทับ ลงไปในเตาถ่านหาฝาปิดนะคะที่ครอบฝาหม้ออะไรก็ได้ที่มันปิด ก็จะประมาณสัก15 นาที อบแบบเตาถ่านประมาณ15 นาทีถึง20 นาที อบแบบบ้านๆบ้านที่สุด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกพร้อมๆกัน ครบกำหนดเวลานะคะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง จะอร่อยไหมหรือยังไง <laughs> ตัด ใช้มีดธรรมดาบ้านเราก็ได้นะคะ ครูใช้มีดฟันเลื่อยสำหรับตัดเค้ก จะตัดลองดูนะมันจะยืดๆไหม เฮ้ยมันยืด ฟิน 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 <laughs> ฟินมาก รอเติมใส่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พิซซ่ากระทะ พิซซ่าไม่ได้ใช้เตาอบ ขั้นตอนง่ายๆ สบายๆ อร่อยด้วย